อยากขายดีต้องทำยังไงคะ วันนี้เอาความลับมาบอกกันค่ะ อันแรกคือเราจะต้องช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าโดยห้ามมีกลิ่นอายการขายค่ะ เวลาที่เราอยากจะ ไลฟ์ขายของเนี่ยบางที เราก็จะมักจะแบบ ช่วยซื้อหน่อยค่ะ อันนี้ค่ะราคาเท่านั้นเท่านู้นอะไรแบบเนี้ย มันไม่น่ารักแล้วมันทำให้ลูกค้าเขาแบบไม่อยากซื้อเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำคอนเทนต์หรือตอนที่เราไลฟ์เนี่ย เห็นไหมล่ะส่วนใหญ่แล้วอะคนที่เขาเข้าใจเรื่องนี้เขาก็จะออกมาทำ value content หรือให้ความรู้ที่ ให้คุณค่าคนโชว์ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนี่คือข้อแรก อันที่สองก็คือหา key benefit ที่ลูกค้าต้องการให้เจอ ทุกคนรู้ป่ะ อย่างสมมุติเวลาที่ยกตัวอย่างไงดี อ่ะยกตัวอย่างเช่นเนยอ่ะซื้อ เนยถั่ว ซื้อเนยถั่วมาใช่ป่ะ คนไม่ได้อยากกินเนยถั่ว แต่คนอยากได้อะไร อยากได้สุขภาพดีนี่คือแบบเนยถั่วสูตรคลีนแบบเนี้ยเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นหา key benefit ที่ลูกค้าต้องการให้เจอ คุณไม่ได้ขายเนยถั่วนะจ๊ะ คุณขายความมีสุขภาพดีให้กับลูกค้า อันที่ 3 แก้ key worry ให้เจอคือลูกค้าเนี่ย เวลาเธอจะขายของอะนะ เธอต้อง list มาว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขากังวลอะไรกันบ้างหรอ <laughs> เข้าใจปะเขากังวลนู้นกังวลนั้นกังวลนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วเราอะต้องพูดให้แบบปิดข้อกังวลให้ได้นะคะ เราต้องมี solution อะไรให้เขา แบบนี้นั่นเอง ใครอยากให้เนยไปต่อพิมพ์ว่าไปต่อมานะ